สวัสดีค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์อังสนา โยธินารักษ์คณะเทคนิคการแพทย์มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ กิจกรรมบริจาคโลหิตนะคะ เรามีแนวคิดที่ว่าเรามีการเรียนการสอนทางด้านการบริจาคโลหิตนะคะใน 2 วิชา วิชาที่ 1 นะคะ วิทยาศาสตร์การบริการโลหิต 1 ของนักศึกษาคณะเทคนิคการแพทย์ชั้นปีที่ 3 และวิชาที่ 2 วิทยาศาสตร์การบริการโลหิต 2 ของนักศึกษาคณะเทคนิคการแพทย์ชั้นปีที่ 4 ค่ะ คราวนี้พอเรามีการเรียนการสอนในเรื่องการบริจาคโลหิตนะคะ เราก็มาคุยกับทีมงานว่าทำอย่างไรดีที่จะให้นักศึกษาได้รับประสบการณ์จริง ประสบการณ์ตรง เราก็เลยทำเป็นแบบบูรณาการระหว่างการเรียนการสอนกับการบริจาคโลหิตนะคะ ก็คือเราใช้ชั่วโมงของการเรียนการสอนในชั่วโมงปฏิบัติการจริงนะคะ ให้นักศึกษาได้มีการบริจาคโลหิตเพื่อช่วยชีวิตผู้ป่วย โดยความร่วมมือกับคณะกายภาพบำบัดของมหาวิทยาลัยรังสิตกับภาควิชาเวชศาสตร์การธนาคารเลือด คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ ซึ่งทางศิริราชนะคะก็จัดหน่วยเคลื่อนที่นะคะมารับบริจาคโลหิตที่มหาวิทยาลัยรังสิตโดยตรงเลยค่ะเราดำเนินทางด้านของกิจกรรมบริจาคโลหิตอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ ปีหนึ่งก็ 2 ครั้งนะคะใน 2 รายวิชาดังที่กล่าวมาแล้วนะคะ การดำเนินงานอย่างต่อเนื่องเนี่ยนะคะเราก็ประสานงานทั้งกายภาพบำบัด ของม.รังสิตเราเองกับของทางศิริราชนะคะ ก็มีความร่วมมือด้วยดีเสมอมานะคะ ในแต่ละครั้งก็ได้โลหิตจำนวนมากนะคะ ตามยอดของนักศึกษาที่ลงทะเบียนเรียนนะคะ ก็สามารถนำโลหิตเนี่ยไปช่วยชีวิตผู้ป่วยที่ศิริราชได้จริงนะคะ การดำเนินงานนี้ก็เลยทำให้ศิริราชเนี่ยเห็นว่าตรงนี้เป็นกิจกรรมที่สร้างคุณประโยชน์นะคะ ทั้งกับช่วยชีวิตผู้ป่วยด้วย ทั้งกับนักศึกษาได้รับประสบการณ์จริงประสบการณ์ตรงบูรณาการกับการเรียนการสอนด้วยนะคะ ทางศิริราชนะคะก็เลยเสนอชื่อนะคะ ให้ได้รับรางวัลโล่พระราชทานนะคะ จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ค่ะกิจกรรมนี้นะคะเป็นกิจกรรมที่เราจะทำอย่างต่อเนื่องนะคะ ทุกปีเลยค่ะ และจะทำไปเรื่อยๆเลยค่ะ เพราะว่ามีนักศึกษาที่ลงทะเบียนเรียนวิชาอยู่นะคะ และผู้ป่วยก็ยังมีความจำเป็นที่ต้องใช้ เลือดอยู่นะคะ เลือดแต่ละถุงแต่ละแบ็คนะคะ สามารถไปแยกเป็นส่วนประกอบของเลือดชนิดต่างๆได้นะคะ สามารถช่วยผู้ป่วยโรคต่างๆได้จริง เราก็คิดว่าเราจะดำเนินการกิจกรรมบริจาคโลหิตเนี่ยนะคะในนามของคณะเทคนิคการแพทย์มหาวิทยาลัยรังสิตนะคะร่วมมือกับคณะกายภาพบำบัดมหาวิทยาลัยรังสิตและภาควิชาเวชศาสตร์การธนาคารเลือดคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะคะเราจะทำไปเรื่อยๆเลยค่ะนะคะแล้วเราก็จะมีการประเมินนะคะกิจกรรมตรงนี้นะคะเพื่อจะเอาจุดดีนะคะหรือจุดที่จะต้องมีการพัฒนาอย่างไรนะคะเพื่อจะปรับปรุงกิจกรรมตรงนี้ให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ ความประทับใจของการจัดกิจกรรมบริจาคโลหิตนะคะ อันนี้ก็เป็นความประทับใจของตัวดิฉันเอง และก็ของทีมงานนะคะ ที่ร่วมสอนในรายวิชาของวิทยาศาสตร์การบริการโลหิตด้วยนะคะ พวกเราก็จะรู้สึกว่าเราได้โลหิตจริงๆเลยนะคะ ที่จะไปช่วยชีวิตผู้ป่วยนะคะ และเราก็ได้มีการสอนนักศึกษาซึ่งเป็นหน้าที่หลักของเราให้เข้าใจเรื่องการบริจาคโลหิตนะคะ จากประสบการณ์จริงและประสบการณ์ตรงนะคะแต่ทุกครั้งที่เสร็จกิจกรรมปุ๊บพอเราทราบว่าเราได้ยอดบริจาคโลหิตนะคะ แต่ละครั้งนี้ก็แล้วแต่เด็กที่ลงทะเบียนนะคะ ช่วงนี้ก็แต่ละครั้งประมาณเกือบ100 กว่ายูนิตเลยนะคะ ที่ศิริราชเอากลับไปที่โรงพยาบาลนะคะ เป็นความภาคภูมิใจของทีมงานเป็นอย่างมากเลยค่ะว่ากิจกรรมครั้งนี้มีคุณประโยชน์นะคะ ทั้งต่อตัวผู้ป่วย และต่อตัวนักศึกษา และต่อตัวบุคลากรนะคะ ที่เราได้ทำบุญร่วมกันค่ะ